เรื่องจริงไม่จ้อจี้ เต๋าทีวีพู หลุด หมอนกหวีด ถูกไล่พ้นโรงพยาบาลแล้ว หลังเป็นประเด็นร้อน ณวัฒน์ไลฟ์สดปล่อยโฮ ถูกหมอไล่ออกจากโรงพยาบาล ทั้งที่ยังรักษาโควิดไม่หาย ยังฉีดยาไม่ครบโดส ไลฟ์สดไปด้วยอาการหอบเหนื่อย ถึงกับร้องไห้ตกใจ ถูกหมอไล่ให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนความดันพุ่ง หมดแรงไม่รู้จะสู้ยังไง โดยณวัฒน์ให้ข้อมูลว่าหมอนกหวีดเกี่ยวกับเรื่องนี้มีรายงานจากเต๋าทีวีพูได้เปิดเผยผ่านไอจีว่าหมอโรงพยาบาลดังถูกเชิญออกเรียบร้อยจบข่าว พร้อมระบุแคปชั่นว่าถูกออกเพราะกระบอกเยี่ยว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นโยงไปถึงกรณีณวัฒน์ อิสรไกรศีล โดยปลามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบสี่ ก็ยังเข้ามาปรบมือรัวๆ ทั้งนี้ยังมีชาวเน็ตคอมเมนต์ด้วยว่าเชิญออกแล้วไปประจำโรงพยาบาลอื่นหรือเปล่าแบบนี้ก็ไม่เอานะออกทิปซึ่งด้านเต๋าทีวีพูก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าออกจริงค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ